ไขปริศนา ใครรจนาคาถาชินบัญชร เมื่อผู้แต่งไม่ใช่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ถกเถียงกันมานานนับทศวรรษ เกี่ยวกับปริศนาที่ว่า ใครกันแน่เป็นผู้แต่งคาถาชินบัญชร ระหว่างสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม กับพระมหาผู้เชี่ยวชาญด้านบาลีปกรณ์รูปหนึ่งจากเชียงใหม่ กรณีของสมเด็จพุทธจารย์โตนั้น ภายหลังเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง ท่านเป็นเพียงผู้นำคาถาชินบัญชรมาเผยแผ่ ให้ผู้คนรู้จักเท่านั้น ทว่าไม่ได้เป็นผู้เริ่มต้นรจนา ดังที่บันทึกไว้ว่า ท่านได้ไปสวดคาถานี้ถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 มีรับสั่งว่า คำไพเราะดี ทรงซักถามว่า ขรัวโตได้มาจากที่ไหนแต่งเองหรือเปล่า ท่านถวายพรตอบว่าหามิได้ เป็นสำนวนเก่าของเมืองเหนือ นำมาแก้ไขดัดแปลงใหม่ ตัดตอนให้สั้นเข้า ของลังกายาวกว่านี้ ถ้าอย่างนั้น คำตอบก็น่าจะเบนเข็มไปที่พระภิกษุชาวล้านนารูปหนึ่ง ในยุคทองสมัยพระเจ้าติโลกราชหรือเช่นไร เนื่องจากเป็นยุคที่มีการสนับสนุนให้พระมหาเถระหลายร้อยรูปเดินทางไปศึกษาพระไตรปิฎกที่ลังกา ครั้นกลับมาแล้ว ต่างแข่งขันกันรจนาบาลีประกรณ์อย่างเอิกเกริก จนกิตติศัพท์กระจรกระจายไปไกลถึงพม่า กรุงศรีอยุธยา 12 ปันนา และล้านช้าง ทำให้เมืองเหล่านั้นต้องขอคัมภีร์ภาษาบาลี ที่จารโดยพระภิกษุล้านนาไปศึกษา ผู้รู้บางคนกล้าฟันธงว่า สำนวนร้อยกองสุดยอดเช่นนี้ จะเป็นพระภิกษุรูปอื่นไปไม่ได้ นอกเสียจากพระสิริมังคลาจารย์ ปราชญ์เอกแห่งล้านนา ผู้ฝากผลงานคลาสสิกไว้แก่แผ่นดินถึง4เรื่อง ได้แก่มังคลธาทีปนี เวสสันดรทีปนี จักรวาลทีปนี และสังขยาปกาสกดีกา พระสิริมังคลาจารย์ เป็นผู้รจนาคาถาชินบัญชรจริงละหรือ หากเป็นผลงานของท่านแล้วไซ ไฉนเลยจึงไม่ใส่ชื่อไว้ให้เป็นอมตะ เหมือนดังผลงานชิ้นเอกอื่นๆเล่า พระสิริมังคลาจารย์แห่งเชียงใหม่ หรือพระชัยมังคละแห่งลำพูน โปรดสังเกตชื่อของพระภิกษุทั้งสองรูปนี้ให้ดี ว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกันทีเดียว กล่าวคือมีคำว่ามังคลา มังคละเหมือนเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ ที่ชาวล้านนารุ่นหลังเกิดความจำสับสน เชื่อของผู้รจนาของคาถาชินบัญชร ผิดจากพระชัยมังคละ กลายมาเป็นผลประโยชน์ให้กับพระสิริมังคลาจารย์ ยิ่งรูปหลังนี้ มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับสากลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งเบียดบังชื่อของพระชัยมังคละให้ลบเลือนหาย พระชัยมังคละคือใคร เป็นผู้รจนาพระคาถาชินบัญชรจริงหรือ ทำไมคนทั่วไปไม่รู้จัก พระชัยมังคละเป็นพระมหาเถระชาวเมืองฮิริปุญชัย ในปีพุทธศักราช 1981 ท่านได้จารคัมภีร์ใบลานด้วยอักษรธรรมล้านนาไว้ฉบับหนึ่ง ถือว่าเป็นหลักฐานขั้นต้นที่สำคัญอย่างยิ่งยวด สามารถใช้เป็นเครื่องยุติปริศนาข้อที่ว่า ใครรจนาคาถาชินบัญชรได้ชะงักนัก คัมภีร์ดังกล่าวปัจจุบันอยู่ในความครอบครองของอาจารย์ศรีเหลา เกตพรม ข้าราชการบำนาญ อดีตนักจารึกวิทยา นักภาษาโบราณแห่งสถาบันวิจัยสังคม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เนื้อหาในคัมภีร์กล่าวว่า การเดินทางไปกราบนมัสการพระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุที่เมืองลังกา ณ ที่นั้นพระชัยมังคละได้พบกับครูบานักปราชญ์ชาวลังการูปหนึ่ง ซึ่งได้มอบคาถาชัยบัญชร คนไทยเรียกชินบัญชร จำนวน 14 บท พร้อมด้วยประวัติความเป็นมาของการแต่งอีกด้วย เมื่อพระชัยมังคละเดินทางกลับมาลำพูน ได้สวดถวายแด่พระเจ้าติโลกราช กษัตริย์ล้านนาในคราวเสด็จมานมัสการพระธาตุหิริปุญชัย จากนั้น พระเจ้าติโลกราช โปรดให้นำมาเป็นคาถาสวดประจำราชสำนัก เพื่อปัดเป่าเวทมนต์คุณไสยเสนียดจันไรในเชียงใหม่ พร้อมให้คัดลอกเผยแผ่กระจายไปสู่วัดต่างๆทั่วภาคเหนือ จนถึงราชสำนักอยุธยา ซึ่งตรงกับสมัยพระบรมไตรโลกนาถ แม้แต่ในยุคที่บุเรงนองตีล้านนาแตก แล้วให้โอรสผู้มีนามว่า นรธามังช่อ ปกครองเมืองเชียงใหม่นั้น ทั้งบุเรงนอง และอโนรธา ต่างก็นำคาถาชินบัญชรจากสำนักล้านนามาท่องเป็นคาถาสวดคู่กายในยามออกรบ แทนคำสวดมนต์ยานดั้งเดิมแบบพม่า เป็นที่แน่นอนแล้วว่าคาถาชินบัญชร มีต้นกำเนิดมาจากลังกา และได้เข้ามาสู่แผ่นดินสยาม ครั้งแรกที่เมืองลำพูน จากนั้นก็เผยแผ่ไปยังเมืองต่างๆสมเด็จพุทธจารย์โตพมรังสี ชาตะในสมัยรัชกาลที่ 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2331 แสดงว่าคาถาชินบัญชรที่สมเด็จโตวัดระฆังสวดตลอดชีวิตนั้น มีมาก่อนแล้ว 350 ปี โดยเอาศักราช 1981 เป็นตัวตั้ง หรือหากนับจนถึงปัจจุบัน คาถาชินบัญชรก็มีอายุครบ 574 ปี คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ ในเมื่อไม่ได้แต่งเองแล้วท่านไปนำคาถานี้มาจากใครที่ไหนอย่างไร เมื่อศึกษาปูมหลังของสมเด็จโตแล้ว พบว่าท่านบรรพชาเป็นสามเณรน้อยด้วยวัยเพียง5 ขวบ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชสุข ไก่เถื่อน เป็นผู้อุปัชฌาย์ให้ ในวัย7 ขวบ สามเณรโตออกเดินธุดงค์ไปในเขตวัดร้าง เมืองกำแพงเพชร อันเป็นถิ่นกำเนิดของมารดา ซึ่งเป็นชาวเหนือ มีชื่อว่านางเกตหรือเกสรคำ ณ เจดีย์ร้างแห่งหนึ่ง ใกล้กับอิสิคูหาสวรรค์ ที่เมืองกำแพงเพชรนั้น สามเณรโตได้พบกับซากคัมภีร์เก่าชำรุด ร้อยเรียงเรื่อง คาถาชัยบัญชร เขียนเป็นภาษาบาลี ด้วยตัวอักษรธรรมล้านนา ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการได้แรงบันดาลใจ ให้ท่านต้องหันมาศึกษาภาษาบาลี และอักขระล้านนาตั้งแต่ยังเป็นเณรน้อยอย่างแตกฉาน ด้วยเหตุที่คัมภีร์ฉบับนั้นไม่ระบุนามผู้รจนา สมเด็จพุทธจารย์โตจึงไม่อาจอ้างอิงถึงชื่อผู้ประพันธ์ให้รัชกาลที่4ทรงทราบได้ เมื่อการเวลาผ่านผัน คนทั่วไปไม่รู้ที่มาที่ไป ก็ยิ่งคิดกันเอาเองว่า สมเด็จพุทธจารย์โตคือผู้แต่งคาถาชินบัญชรนั้น เนื้อหาจากใบลานที่จารด้วยพระชัยมังคละ ซึ่งอาจารย์ศรีเหลาเกตพรม ได้ถอดความปริวัตินั้น กล่าวถึงปฐมเหตุแห่งการแต่งคาถาชินบัญชร ในประเทศลังกาไว้อย่างละเอียดว่า เริ่มจากการที่มีพระราชาของลังกาอยู่องค์หนึ่ง ได้ถูกโหรหลวงทำนายทายทักว่า ดวงชะตาของพระโอรสเมื่ออายุครบ7 ปี 7 เดือนในวันใด ราชกุมารจะถึงฆาตด้วยถูกอัศนีบาท ในช่วงแรกๆพระราชารู้สึกว่าเป็นเรื่องงมงาย ไร้สาระ ไม่ทรงเชื่อมากนัก แต่ครั้นเมื่อพระโอรสอายุย่างเข้าสู่7 ปีกำลังน่ารักน่าชัง พระราชาพลันเกิดความกังวล และกลัวความทำนาย เมื่อนำข้อปริวิตกไปปรึกษากับพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ให้ช่วยกันหาทางหลีกเลี่ยงพยันตรายอันจะเกิดแก่พระโอรสในอีกไม่ช้า พระมหาเถระลังกาจำนวน14 รูป จึงได้ประชุมตกลงกัน คิดหาหนทางอาราธนา พระพุทธคุณของอดีตพระพุทธ28 พระองค์ พร้อมกับพระธรรม9 ประการ และบารมีธรรมของพระอรหันตสาวกที่เป็นเอกคตาในด้านต่างๆให้มาประมวลรวมกันทั้งหมด จนเกิดความขลัง สร้างพลังในการป้องกันคุ้มภัยให้แก่ราชบุตร จากนั้นจึงวางแผนแบ่งหน้าที่กัน รจนาคาถารูปละ1 บท รวมเป็น14 บท เนื่องจากสถานที่รวมตัวกันประพันธ์บทคาถานั้น อยู่ในพระมหาปราสาทชั้นที่7ของพระราชา ตั้งอยู่ใกล้กับปล่องเบงชร คูหาที่เปิดเป็นช่องหน้าต่าง คาถานั้นในลังกาจึงมีชื่อเรียกว่า ชัยบัญชร ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นชินบัญชร โดยเชื่อกันว่าเป็นคำที่บัญญัติขึ้นมาใหม่ โดยสมเด็จโตวัดระฆัง ในเมื่อคนทั่วไปไม่ทราบที่มาของชื่อนี้ จึงพยายามหาคำนิยามว่า ชินหรือชินะ คือชัยชนะของพระชินเจ้า เมื่อเปรียบเทียบกับคำเดิมคือชัย พบว่าชินมีความลึกซึ้งมากกว่า ส่วนบัญชรถูกตีความเป็น ซี่กรงของหน้าต่าง อุปมาอุปไมยดังแผงเหล็กหรือเกราะเพชรอันแข็งแกร่งที่ช่วยปกป้องคุ้มกันภัย จากหมู่มารทั้งปวง ถือว่าการตีความของคนรุ่นหลังนี้ล้ำลึกไม่เบา ครั้นแต่งคาถาเสร็จแล้ว พระมหาเถระทั้ง14รูปได้มอบให้พระโอรสนำเอาไปท่องทุกวันจนทำให้ขึ้นใจ กระทั่งเมื่อถึงวันครบกำหนด คือพระโอรสมีอายุ7 ปี 7 เดือนพอดิบพอดี ได้เกิดสายฟ้าฟาดผ่าลงมาที่กลางกรุงลังกาอย่างรุนแรง แต่ไม่ตกต้ององค์พระโอรส กลับฉลับไปผ่าเอาก้อนหินก้อนหนึ่งซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระราชวัง เป็นที่ล่ำลือกันทั่วลังกาว่าพระโอรสได้ท่องบนคาถาชัยบัญชรอย่างอุกฤษตลอดระยะเวลาหลายเดือนนั่นเอง จึงแคล้วคลาดจากเคราะห์กรรมไปได้ราวปาฏิหาริย์ น่าเสียดายที่ไม่มีการระบุปีศักราชของเหตุการณ์ รวมทั้งนามของกษัตริย์และโอรสคู่นั้น เราจึงไม่อาจทราบได้ว่า จุดเริ่มต้นของคาถาชัยบัญชรในลังกานั้น มีขึ้นยุคใด สมัยราชวงศ์ อนุราชปุระ หรือโปรนารุวะ ก่อนหน้าการเดินทางไปศึกษาพระธรรมของพระชัยมังคระนานมาแล้วกี่ร้อยปี แต่ที่แน่ๆคาถานี้เกิดขึ้นมาเพื่อหาทางแก้หนักให้เป็นเบา จากคำทำนายของโหรหลวงในราชสำนักลังกา ไม่ได้เกิดจากพุทธวจนะของพระพุทธเจ้า